ผู้ที่กลับไปอยู่ยังศูนย์ดูแลสุขภาพผู้มีความเสี่ยงคือกลับไปอยู่ที่บ้านเนี่ยนะครับ คือเราเน้นย้ำเลยนะครับว่าคุณหมอก็บอกแล้วเขาไม่ใช่ผู้ป่วยนะเขาไม่ใช่ผู้ป่วยฉะนั้นเนี่ยเอ่ออยากให้พี่น้องประชาชนที่อยู่ในละแวกบ้านก็เนี่ยอย่ารังเกียจนะครับเขาคือญาติเขาคือคนไทยนะครับ เราต้องให้ความรักเขาแล้วก็เราจะต้องเหมือนกับให้กำลังใจเขานะครับ
เมื่อวานนี้ที่เราพูดกันเป็นประเด็นสำคัญนะครับ เมื่อวานนี้ก็เรื่องของการที่เราปรับเปลี่ยนวิธีควบคุมหรือว่าควอรันทีนนะครับ ที่ของเดิมเราทำอยู่ที่เราเรียกว่าที่เราคุ้นเคยกันคือ State Quarantine กับ Local Quarantine นะครับ ที่เราดำเนินการนั้นนะครับ เราได้เปลี่ยนเอาคนที่จะต้องควบคุมไว้สังเกตอาการไว้อะไรก็แล้วแต่เปลี่ยนไปอยู่ที่ภูมิลำเนาของเขานะเป็นหลักเรื่องหลักนะครับ ก็อยากจะเรียนนะผมไม่แน่ใจว่าการสื่อสารของผมอาจจะไม่ดีในการที่จะบอกไปนะครับ แต่ว่ายืนยันว่าไม่ได้มีการปิดศูนย์ทั้งสิ้นในขณะนี้ยังคงไว้ทุกอย่างที่จะต้องใช้ในอนาคต
แอปพลิเคชันนี้เนี่ยจะดำเนินการโดยเมื่อมีการตรวจสอบแล้วจากกรมควบคุมโรคว่ากลุ่มคนกลุ่มนี้เนี่ยมาจากประเทศกลุ่มเสี่ยงและต้องไปกักตัวนะครับ สิ่งแรกที่เขาทำก็คือเขาต้องเอาโทรศัพท์มือถือที่เขามีนะครับจะด้วยระบบอะไรก็ตาม เรารองรับได้ทุกระบบในการเข้าไปโหลดแอปพลิเคชัน ซึ่งเราใช้ชื่อแอปพลิเคชันว่า Thai Fight COVID สิบเก้า นะครับ by SydeKick เมื่อโหลดแอปพลิเคชันนี้ไปเนี่ยผู้ที่ถูกเข้ามาเนี่ยจะต้องบอกตัวเองได้หรือว่าบอกกับเจ้าหน้าที่ได้ว่าเขาจะไปอยู่ที่ไหน หมายถึงว่าถ้าพี่น้องประชาชนบอกว่าอยู่กรุงเทพแล้วถ้าระบุได้ขนาดว่าอยู่เขตไหน ก็จะมีบาร์โค้ดสำหรับเขตนั้น ถ้าบอกว่าอยู่กรุงเทพแต่ไม่รู้ว่าอยู่เขตไหน ก็มีบาร์โค้ดกรุงเทพภาพรวมไว้นะครับงั้นเมื่อเขาโหลดแอปพลิเคชันโหลดบาร์โค้ดสแกนบาร์โค้ดปุ๊บชื่อของบุคคลนั้นจะอยู่ในกลุ่มที่ถูกคัดแยกไว้ แล้วถามว่าจะติดตามเขาได้ยังไง เจ้าหน้าที่สามารถที่จะส่งไปถามได้ทั้งวัน ว่างเมื่อไหร่ก็ส่งไปได้เลย ส่งไปหาเขาเหมือนกรุ๊ปไลน์ที่เราส่งให้เพื่อน เมื่อส่งไปปุ๊บเขาตอบกลับมา เมื่อไหร่ที่เขาตอบกลับมา จะมี location ขึ้นทันทีว่าเขาอยู่ตรงไหน วิธีการขึ้น location จะขึ้นเป็นแผนที่เลยนะครับ ไม่ได้ขึ้นเป็นเหมือนลิงก์เหมือนที่เราเห็นเวลาเราเล่นไลน์จะขึ้นมาเป็นเป็นแผนที่ เมื่อสักครู่ผมลืมบอกไปว่าในส่วนของต่างจังหวัด
ค่ะ
ก็จะมีบาร์โค้ดของต่างจังหวัด อย่างเช่นอยู่บุรีรัมย์ก็จะมีบาร์โค้ดว่าถ้าท่านจะต้องกลับไปบุรีรัมย์ก็จะมีบาร์โค้ดสำหรับบุรีรัมย์เพราะฉะนั้นท่านสาธารณสุขจังหวัดบุรีรัมย์เป็นผู้รับผิดชอบบุรีรัมย์ท่านจะเห็นทุกคนที่เข้าไปอยู่ในจังหวัดบุรีรัมย์ว่าเขาอยู่ตรงไหนชื่ออะไรนะครับทุกคนที่เดินทางเข้าประเทศไทยนะครับทั้งที่เป็นชาวไทยและชาวต่างประเทศ เมื่อเดินทางเข้ามาจากเครื่องบิน ไฟล์ใดก็ตามนะครับ บนเครื่องบินเนี่ยจะมีการประชาสัมพันธ์ว่าเมื่อลงมาแล้วเนี่ยเราจะขอให้ทุกคนเนี่ยให้ความร่วมมือในการโหลดแอปพลิเคชันนะครับซึ่งตอนนี้เราได้พัฒนาแล้วเมื่อกี้ผมเพิ่งไปตรวจมานะครับเมื่อลงจากเครื่องบินมาเนี่ย ก็จะผ่านจุดคัดกรองของทางกรมควบคุมโรคก็คือตรวจอุณหภูมิในขั้นที่หนึ่งเมื่อผ่านตรงนั้นแล้วเนี่ยจะมี บาร์โค้ดเรียงไว้ให้นะครับ นักเดินทางทุกคนทั้งคนไทยและต่างประเทศที่เดินทางกลับมาก็จะใช้โทรศัพท์มือถือนะครับของตัวเองไม่ว่าจะยี่ห้อไหนก็ตามระบบใดก็ตามโหลด คิว อาร์ Code นี้นะครับเมื่อโหลดก็จะได้แอปพลิเคชันเราใช้แอปพลิเคชันของ เอ โอ ที ก็คือของการท่าอากาศยานแล้วเราเอามาปรับปรุงพัฒนาเมื่อวานนี้นะครับ เราทำสามอย่างซึ่งจะเป็นข้อมูลที่สำคัญมากหนึ่งก็คือเอ่อเมื่อโหลดเสร็จในแอปพลิเคชันจะบอกให้ท่านถ่ายรูป boarding pass นะครับเมื่อท่านถ่ายรูปปุ๊บไอ้ boarding pass ที่ท่านถ่ายรูปก็จะขึ้นเก็บไว้ในในข้อมูลหนึ่งเรื่อง สองก็คือให้กรอกข้อมูลส่วนตัวนะครับซึ่งก็จะมีทั้งชื่อเบอร์โทรศัพท์ข้อมูลต่างๆแม้กระทั่งข้อมูลของทางกระทรวงสาธารณสุขอย่างเช่นถามอาการเล็กน้อยว่าท่านมีไข้ไหมมีเดินทางมายังไงท้องร่วงไหมก็ประมาณสักสั้นๆนะครับกับเรื่องสุดท้ายก็คือถ่ายพาสปอร์ต นะครับของผู้ที่เดินทางถ้าเป็นประชาชนคนไทยที่เดินทางประเทศไม่ได้มีพาสปอร์ตก็บัตรประชาชนก็ได้เพราะฉะนั้นทั้งสามข้อมูลนี้จะถูกกรอกให้เสร็จภายในสองนาที นะครับระหว่างที่ท่านเดินมาที่จะมาผ่านตม.ก็คือตำรวจตรวจคนเข้าเมือง ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองก็จะถามก่อนว่าท่านโหลดแอปพลิเคชันนี้หรือยัง กรอกทั้งหมดและถ่ายรูปทั้งสามเรื่องนี้ สมบูรณ์หรือยังถ้าไม่สมบูรณ์ ก็ทำให้สำเร็จก่อนก่อนที่จะผ่านตำรวจตรวจคนเข้าเมืองแล้วเขาก็ประทับให้ท่านเข้าเมืองได้